ครับผมวันนี้ผู้สื่อข่าว ของเราก็ได้มาพบกับเจ้าที่ทหาร ซึ่งได้ตั้งจุดหน้าศาลากลางจังหวัดตากเพื่อให้การบริการประชาชน ก็ได้พบกับพี่ๆทหารก่อนแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับกับผมจ่าสิบเอกสุรพลวัดสด
สังกัดที่ใดครับ
เป็น สังกัดจังหวัดทหารบกตากได้เป็นหัวหน้าหน่วยทหารออกมาช่วยเหลือประชาชน มีจำนวนจังหวัดทหารบกตาก มี4นายกองกำลังนเรศวรได้จัดร14,002มาอีก7นายรวมทั้งหมดทั้งสิ้นเป็น11นาย
ครับผมแล้วก็วันนี้ได้มาให้บริการประชาชนมีภารกิจใดบ้างครับ
ภารกิจหลัก ตามคำสั่งของหน่วยเหนือผู้บัญชา โดยผบ.กองกำลังนเรศวรและ ผู้บัญชาการจังหวัดทหารบกตาก ให้มีภารกิจช่วยเหลือประชาชนดังนี้ 1. เมื่อรถ ประสบอุบัติเหตุหรือ ประสบภัยอันตรายทหารจะได้เข้าไปช่วยเหลือทัน และรายงานให้หน่วยเหนือทราบได้ทันที 2. คือแนะนำเส้นทาง และเมื่อเกิดรถเสีย ทางทหารเราจะได้เข้าช่วย เพื่อลด การสูญเสียของประชาชนในระหว่างการเดินทาง และเป็นจุดที่พักรถ และคอยประสานงานกับหน่วยงานข้างเคียงและช่วยเหลือเจ้าหน้าที่กู้ภัยเมื่อ ต้องการใช้กำลังในการกู้ภัยต่างๆครับ
ผมอยากสอบถามว่าภารกิจให้การบริการประชาชนครั้งนี้เริ่มตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ไปสิ้นสุดวันที่เท่าไหร่ครับ
ตามคำสั่งผู้บัญชาให้พวกกระผมไปบัติหน้าที่ การช่วยเหลือประชาชนตั้งแต่วันที่ 11 เมษายนจนครบภารกิจวันที่ 17 เมษายนครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ได้มาพบเจ้าที่ของสำนักงานแรงงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดตากพี่ครับขอแนะนำตัวพี่หน่อยครับ
ธนพัฒน์พิมพ์เกตครับผม
ครับทำงานอยู่ฝ่ายใดครับ
ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดตากนะครับก็มาตรวจสภาพรถยนต์
อ๋อครับ
จุดบริการครับปังครับ
ครับ อันนี้ให้
สำหรับ
บริการประชาชนใช่ไหมครับ
ครับผม ก็จะมีขนมปังมีผ้าเย็นมีน้ำเย็นครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโอวัลตินแล้วก็กาแฟร้อนนะครับ
ครับภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนี้ก็คือการบันทึกอะไรครับพี่ครับ
ก็ลาคน มาพักนะครับ ก็ให้มารับบริการอะไรบ้างก็ให้ลงให้เราว่าได้รับบริการจากเราอะไรบ้างครับ
อ๋อเป็นพวกเครื่องดื่มน้ำเย็นอะไรอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ครับแล้วแต่ว่ารับประการอะไรก็เขียนไป
ครับแล้วก็ส่วนอันนี้เป็นยังไงครับไว้แจกหรือไงครับ
นี่ก็ ครับไว้แจก คนที่เดินทางผ่านไปมาครับก็จะแจกให้เขาไป
อันนี้ก็จะเป็นของสสสสังกัดสาธารณสุขใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับการที่สื่อมวลชนได้มาตรวจเยี่ยมเต็นท์บริการของพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดตาก ผู้สื่อข่าวของเราก็ขอขอบคุณท่านหัวหน้า ท่านวัฒนาพรพันเขตการที่ได้ อนุมัติแล้วก็มาตั้งเต็นท์ให้การบริการประชาชนในครั้งนี้ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับข่าววันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ได้มาที่เต็นท์ของอาชีวะ เทคนิคตากนะครับก็ได้พบกับ น้องๆซึ่งเป็นช่างแล้วก็มีน้ำจิตน้ำใจครับได้มอบสิ่งของเครื่องดื่มและน้ำเย็นให้แก่ผู้มาใช้บริการซึ่งเดินทางมาจากกรุงเทพครับขอบคุณมากครับ